แปลว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคู แปดคู คูน้ำ มันสิเป็นพักเป็นพัก มันสิโตนไหลออกมาแต่เทิงพุ้นนะพี่น้อง หม่องน้ำมันออกมานี่นะ คือช่วงนี้ก็สิน้ำมันหลาย ก็ย่านพายขาดก็เป่งตลอดเนี่ยนี่ ตะวัน นี่ นี่ ลงนี่ นี่ นี่ สบายดีป้าลุง สวัสดีพี่น้อง FC สาวสุปนีเบิดสุผู้สุคนจ้า เออ เว้ากับป้าลุงก่อนลูก วันนี้ป้ามาหาหลาน มาหาอยู่ไส อยู่บ้านโพนทันจ้า หลานน้อยบ้านโพนทัน บ่สบาย เฮ้อ เฮ้อ มาพี่ลุง มาพี่ สิไปไสนั่นน่ะ สิออกไปไสนี่ เนี่ยมาหาป้าลุงก่อนเลยไหม เนี่ย เนี่ย นี่ ไว้ นี่ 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 พวกอีป้ามาหา นี่ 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 บอกเราว่าอยากเข้ากล้องนำป้าติ นี่ สบายดี เว้ากับป้าลุงก่อน โอ้ย โอ้ย ตะวันน่ะบ่ทำบายบ่ คิงฮ้อนนี่ ไข้แน่แล้วแหละ สิไปไสก็มันไปยาก อันนั้นน่ะ เอาเนี่ยไปนะพ่อ จะเบิ่งเนี่ยมันไปนะ
เดินไป
ออกนอกก็ได้ นี่ บักหลาขี่รถอันนี้นะบ่ลูกแต่ละมื้อนะ หึ ขึ้นนะแม่ เอาตายลูกกู เอา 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 อีพ่อ อีพ่อมาซอยแน่ หึ มันขึ้นได้ซะบ่ ฮะ มันไปเองมันได มันไปเลยเลยนั่นน่ะ มึงนี่ อาด อีป้าทาสีเล็บบักงามๆหนึ่ง ออกเบิด ลูกหลาแม่ <laughs> สีเล็บอีป้าไปเบิดแล้ว นี่สีเล็บนี่ โอ้ย ข้าแต่คูบลูกคูบหลานอยู่นี่ ตาย อ่ะ บ่กินโทรศัพท์นี่ เน่ๆๆ ลูกเน่ๆ พ่อใหญ่
เอ้า
มากับพ่อใหญ่ มาอัน สิพาไปเบิ่งอันชลประทานเลย ไปเบิ่งชลประทานบ้านโพนทัน แล้วก็สิเข้าสวนมันจ้ะพี่น้อง เข้าสวนมันเกี่ยวหญ้า เอ้า เอ้า เห็นพ่อใหญ่อยู่บ่ เห็นพ่อใหญ่อยู่บ่
สบายดี มาเกี่ยวหญ้า
มาเกี่ยวหญ้าให้งัว มาฮอดบ้านโพนทัน บ้านสาวแทน มาฮอดบ้านสาวแทนแล้ว
ไปเบิ่งชลประทาน
มาฮอดบ้านตะวันแล้ว สิไปเบิ่งอันน่ะชลประทาน น้ำมันโตนตาดอยู่บ่จักยามนี่ ตาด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  อะ ตาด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  ว้าย
โอ้ยมันโดดแห้งแต่เฮ้ย
มันเมิดไทยลูกมองนี่ มันเมิดไทยลูกโอ้โหหันนะพี่หันนะนี่มองนี่มันงาม นี่ นี่
ก็วันจัง
ดื้อดื้อพี่น้องเอ้ย มาตายลูกว้าวในเฮาปลาน่ะแห้งอะไรใด
โอ้ แห้ง
ปลาพอไปด่องเลยอ่ะ อยากเล่าอยากได้ยัง
ตัว โอ้ยาคุบอันนี้
เอออยากได้อยากลิน กำลัง อยากไป4-5 เดือน พอดีไปเป็นพี่น้องเอ้ย กิ๊ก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 จะ <laughs> กิ๊กจะ <laughs> อะจิกจิกจะ
อืม ลุกปุ๊บปะ
จะแม่ซาดผู้
ไปกินเขา
ไป
กินเขา
พอมาดำมาเลย
ไป ลงลงลงเป็นบ่
ไปซื้อยาบ่
ไป
ยาแต่ละมื้อ
ยากินแต่ยา
โอ้ย โอ้ย
ช่วงนี้บ่สำบายปะ อย่าดีไอ เขาให้ได้สิป้ามันได้นี่
แม่ก็
มาหน่อยนี่
แพงนะแพงก็แปดแสน
เออแพงละ8,000แพงละ20 บาท20 บาทยาหนักไร ตะวัน
เอาไปดาบในห้องหน่อย
ไอ้ชา
เขายังเป็นตัว
โอ้ยแม่มันกินก็ได้แล้วมันกินนม
กินแม่
เออมันกินนมแม่
ตอนไปเป็นน้ำอะไร มันจะใส่
เรื่องมันจะคือยามาให้
กินนมแม่ก็กินอันนี้เอาเนาะอ้าวบักหลากินยังลูกกินยังนี่นะ แอ
เราไม่เงินทอน
ยาย
มันมีซี่ให้กูได้กินก่อน
กิน
กินโลบกินละไม้บักเตวันเทศไทย ตะวันบ่จินละเมื่อหายเทศไทยโลด
โอ้แกนี่ใหญ่เห็นกว่า
เบิ่งแล้วสิ
โอ้ยคือประเทศไทยกินเหรอ
สิได้
เมื่อเขาเทศไทยมัน
เออ
จะมากินมากินเขา
กินโล
ตะวันกุลวิทย์มั้ย
ชาเทนยัง
ไปได้มาได้
ถ่ายรูปบ่ได้ถ่ายดอก ไว้ถ่ายดอกแม่บักตะวัน ถ่ายดอกแม่บักตะวันบ่งามคือบักตะวันเลยนะตะวันเนอะ อุ้ยเฮ็ดจุบุอยู่ อุ้ยว่ามันจุ่มเฮ็ดปวกว่ามันจุ่มเฮ็ดปวกร้านฉัน เอ้ย ถั่วบ่เบิ่งเบิ่งแนวกินก็เบิ่งแนวกินสาวแทนก็ โอ๊ย มีแต่หมักถั่วพี่น้องเอ้ยยำย่างอยู่ เต็มตู้เลย สภาพมาตั้งแต่สั้นล่างกลาง เต็มเลย กินข้าวไปโอ้ยตะวันข้าวไปเน้น <laughs> มันไปบุกอันนั้นแล้วมันตก ทับหัวเพิ่น ไปกินข้าวก่อนแล้วก็เข้าสวน พ่อคือบอกแกเฮ็ดแกแหละ
เนี่ย
แนวกินจ้ะพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ สมเฮ็ดบ่พ่อ
อืม
นั่นไหม
สมเฮ็ด
ใกล้
กินแล้วจะบอกนะ
มาฮอดชลประทานแล้วพี่น้อง งาม อ่ะพ่อใหญ่ขับรถป่ะนี่ หนูสิเก็บภาพงามๆไปฝากพี่น้องก่อน ให้พ่อใหญ่ถ่ายให้พ่อใหญ่ครับขับดีๆเด้ <laughs> พ่อแม่นะน้ำคลองได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันอยากคงแน่เนาะลอกหมอมันเนาะ บ้านโพนทันเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ชลประทานบ้านโพนทันพ่อหลีก็เจ้าเนี่ยพ่อ ก็เจ้าไป แม่กับตั้งแต่แบบว่าไปพ่อเลยโอ้ขาวดำ ไปโหลดครับ เลยดำ งามบลี โอ้ กว้าง แต่ว่านี่น้ำยังบ่เต็มปานใด
จัดลงคลองกับแห้งเลย
ย่านที่พ่อใหญ่พาลงคลองเด้ เสียวเด้ <laughs> พ่อใหญ่เป็นคนขับรถไหน ไปหอดหมองน้ำต้นตาลแลและยุดเด้อเด้อพ่อ เอา พี่น้องเอ้ย เอา เด้มันจะเป็นชลประทานพระเจ้าทางนี้จะเป็นเขาหน้าเขาจ้ะพี่น้อง ลุ่มๆนี่ลุ่มพายนี่เป็นหน้าเขา นั่นหมอขวดน้ำวะพ่อ
นี่ ถ่ายเอาอยู่ลุม
อ่ะ
ทางเทิงทางลุมมัน อ้าว
จอดให้โน้ลงนะ อ้า <laughs> มากเลย น้องจ๋า
ทางลุมแห้ง
คากอีหลีพี่น้อง นี่เป็นชลประทาน เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงเบิ่งอันนี้ก่อนเด้อ แล้วจากไปเบิ่งทางนั้นมัน อ๋อ อันนี้ สิแม่นเปิดตลอดนะน้ำนะ ถ้าแม่น บ่เปิดตลอดนั้น เอ้ย คักอีหลี เด้กว้างเติบได้พี่น้องเอ้ย หายชลประทานนั่นไว้เก็บน้ำใส่ยามแล้งจักหน่อยเพิ่นก็เฮ็ดนาแซง มาเบิ่งข้างนี่บัดนี้ โอ้ย คักอะลีพี่น้องจ๋า ไล่ลงแบบตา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 ดเลยนะ อย่าพาพี่น้องลงไปเบิ่งไกลๆก่อนเด้อ โอ้ย สบายไปตาไปอาบแทนนี้นะ มาหมุนลงมาลุ่มก่อนเด้อ นางอามาลี คอยเราบ่ได้เห็นจักเทื่อได้ยามนี่นะพี่น้องเอ้ย ป้าดพี่น้อง ชลปะทาน บ้านโพนทันจ้า เบิ่งเอาพี่น้องคักกะลี พระเจ้าบอกมาหาปลาปฏิโทว่าพี่น้องอันนี้ แปลว่า1 2 3 4 5 6 7 7คู่8คู่คู่น้ำมันจะเป็นผักเป็นผัก มันสิโตนไหลออกมาแต่ท้องพุ่นนะพี่น้อง มองน้ำมันออกมานี่นะ คือช่วงนี้ก็สิน้ำมันไหลก็ย่านพายขาดก็เป่งตลอดเนี่ยนี่ ยามนี้น้ำมันไหลเนาะ น้ำมันไหลก็เป่งตลอด ไปผูกออกลงไปให้หน้าเลยไปหวยไปห้องเลย สิเป็นทงหน้าน้องหันของพ่อบ้านเสิร์ช เด น้องสาวสาวแทน กลับมาเป็นไพ่อย่างพี่ โอ้ยอยากลงไปเล่นเด้ ได้โอกาสเมื่อนี่มา บ้านพ้นทันก็เลยถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งน้องกันเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยตาย ผู้ถ่ายนี่แหละสิตกน้ำนะพี่น้องเอ้ย ขึ้นมา ขึ้นมาเทิง เอ้ย เป็นยังไงคะ สวยมาก พี่น้องจ๋า แบบว่า คักแห้งอะลีพี่น้องเอ้ย ชลประทาน บ้านโพนทัน เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตจ้า ก็ลงสู่ไปเด้อยามนั่นกะสิ เอาน้ำในอ่างนี่แหละ แบบมันลายมันก็ ล่นลงเนาะ ปะ สิเข้าสวนต่อพี่น้องเอ้ย เข้าสวนมันก็เอาอยากให้งัว พาพี่น้องเบิ่ง น้ำ โอเคเลยจ้ะพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แชร์ไปแชร์ไปเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้ สาวสุปรีพาเที่ยวมาบ้านโพนทัน ผักเกษตร ขอบอกขอบใจเด้อสำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปสาวสุปรีแต่ต้นจนจบคลิป แล้วก็ ฝากพี่น้องบ่ขามโฆษณาเด้อจ้า อันนี้เป็น เถียงนาของพ่อบ้านเสิร์ช ซึ่งเป็นปู่ของสาวแทน สาวแทนเพิ่นก็มาเอาผัวอยู่บ้านโพนทัน มาหาหลานพร้อมมื้อนี้อุ้ย โอเคจ้ะพี่น้องบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า เบิ่งก่อน ให้พี่น้องเบิ่งอันบ้านอัน ไอ้นี่ บ้านเถียง